สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Art นะคะ มาแบ่งปันประสบการณ์ Run Faster 4 ค่ะ ต้องบอกได้เลยว่าตอนเรียนเนี่ย ก็คิดว่าเฮ้ยพลังงานมาเยอะมากเลยนะ แต่พอ Q&A ตอนที่บอกว่าจะมีคลาสของ บัตร VIP อะค่ะ Go นะคะ Art ก็ลงไว้นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าโหเหมือนกระเทาะ เขาเรียกอะไรนะ อะไรที่มันเกาะตัว กระเทาะเปาะออกไปเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆคำถามของเพื่อนๆน่ะ เราก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ และที่สำคัญเราได้ถามคำถามของตัวเราเองนะคะ ซึ่งคำถามของ Art นะคะก็คือว่าจะมาแบ่งปันนะคะ ว่า Art ก็บอกว่าดั้งเดิมเนี่ย Art เคยถามคำถามหนึ่งเนาะ ว่าเราอะเอ๊ะเวลาที่เรามีงานเยอะๆเนี่ย เราจะทำงานไหนก่อนดีนะคะ อาจารย์เคยตอบเมื่อหลายปีก่อนก็คือเลือกงานที่มันเอฟเฟกมากกว่านะคะ แต่คราวนี้เราลองมาดูนะคะว่า Art เริ่มมีพฤติกรรมบางอย่างก็คือว่าสมมติมีงานอยู่ 5 อย่างนะคะ5 อย่าง 5 อย่าง 5 อย่างอย่างนี้นะคะ ก็คืออาจจะเลือกงานที่ง่ายก่อน งานที่ง่าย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 จนเหลืองานที่ยากแต่ว่ามันสำคัญนะคะ ก็จะเหลืออย่างเงี้ยไว้ Art ก็มาสังเกตเอ๊ะทำไมเราไม่ทำสำคัญก่อนแล้วค่อยไปทำง่ายนะคะ แต่เราจะเลือกง่าย ๆ แล้วก็ เหมือนว่าเอ้ยสำคัญเอาไว้ทีหลังแบบเนี้ยค่ะ ก็คืออาจารย์ก็บอกเลยว่า เป็นเพราะว่าเราอะไม่ได้ดูไม่ได้แยกว่าอันไหนมันสำคัญ หรือว่ามันยากจริง ๆคำว่ายากหรือสำคัญมันต้องแยกออกมาให้ได้ เราต้องดูว่างานไหนให้คุณค่านะคะ เลือกงานที่ให้คุณค่าก่อนนะคะ แล้วค่อยเรียงลำดับนะคะ คือให้คุณค่าก่อน แล้วต่อมาก็คือดูว่าต้องเซตเวลาด้วยนะคะ อาจารย์บอกว่าคุณเคยเซตเวลาไหมว่า สมมติว่าเลือกงานทั้งหมดออกมางานเนี้ยเท่าไหร่งานนี้เท่าไหร่ คือเซตแล้วก็ต้องให้คำมั่นสัญญาทำให้ได้ แล้วก็ไม่ให้เกินเวลานะคะ แล้วร่างกายของเราเนี่ยมันจะ automatic ขึ้นมาเลยนะคะ เราก็เฮ้ยใช่ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะคิดในหัวเนาะเหมือนเรียงไว้ในหัวปับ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 ว่ามีงานอะไรบ้าง แต่เราไม่ได้เอาเวลาต่อท้าย ใช่ คือเพื่อนๆเชื่อไหม เราเป็นคนถามเรายังแกะได้ไม่เท่ากับที่อาจารย์บอกเราเลย ซึ่งน่าอัศจรรย์มากและดีมากๆด้วยค่ะ คือหนึ่งต้องเซตตัวเอง แล้วอันไหนที่มีคุณค่าเลือกอันนั้นดึงออกมาทำก่อน แล้วเซตเวลาด้วย และให้คำมั่นสัญญาด้วย ว่าเราจะทำสิ่งนั้นให้เสร็จนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็โดดลงไปทำนะคะ แล้วต่อมาค่ะอย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่มันมีอิทธิพลว่าตอนเด็กๆอะค่ะ เพื่อนๆเคยได้ยินไหมคะว่า เวลาที่เราจะทำข้อสอบอะค่ะ เราจะได้ยินเสมอว่า ให้ทำข้อง่ายๆก่อน อันนี้ Art แกะได้มันมีภาพที่เราทำข้อสอบอะหลังจากที่อาจารย์ตอบเรานะ ก็คือว่าพออาจารย์ตอบเราเสร็จอะมันจะมีภาพที่เราเหมือนในอดีตอะว่าเฮ้ยทำข้อง่ายๆก่อนนะทำข้อง่ายๆก่อน ข้อยากข้ามไปเลย แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำเพื่อนๆเคยได้ยินประโยคนี้ไหม Art ว่ามันเป็นการที่เหมือนเราฝัง hypno ตัวเองอะแล้วเหมือนว่าเราทำเหตุการณ์นั้นเสร็จอะแต่มันเหมือนว่าอาจจะเกิดความเคร่งเครียดอะไรหรือ emotion มันคล้ายๆกับในตอนนั้นอะมันย้อนกลับมาเป็นเราอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองสังเกตเนาะว่า Art ว่าเอ๊ะมันต้องเป็นเพราะเหตุนี้ด้วยอะค่ะว่าเหมือนอ่ะทำข้อง่ายก่อนงอข้อง่ายก่อนนะ แล้วข้ามข้อยากแบบนี้ค่ะ พฤติกรรมนี้เลย ก็เลยขอบคุณอาจารย์วาสมากแล้วปรากฏพอมันเขาเรียกว่าพออาจารย์ตอบคำถามปุ๊บอะค่ะมันเริ่มเหมือนมีอะไรที่คุมตัวเราอะน่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่คุมตัวเรานะ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ มันเหมือนเริ่มกึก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 ออกอะค่ะ แล้วปรากฏว่าเฮ้ยแรงมาแรงมา มายิ่งกว่าตอนเรียนนะคะ ตอนเรียน Run Faster 4 ก็ว่ามาเป็นพักๆละนะคะ อันนี้แบบโอ้โหจัดเต็มจัดเต็มนะคะ แบบนี้เลยก็เลยรีบมาแบ่งปันเพื่อนๆก่อนที่จะเขาเรียกว่าเหมือนว่าพลังงานตรงนี้หายไปนะคะ เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้ฟังด้วยตัวเองด้วยนะคะ แล้วต่อมาอาจารย์ก็บอกว่า มีน้องๆหลายท่านนะคะ ที่ถามมาค่ะว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงต่อนะคะ อาจารย์บอกว่าก็คือทำหนึ่งทำซ้ำทำให้เชี่ยวชาญ แล้วก็ keep going ก็ทำต่อไปนะคะ แบบนี้เป็นต้น แล้วต่อมาเราก็สังเกตนะว่าเฮ้ยอาจารย์สอนทั้งวันอาจารย์ยังไม่เหนื่อยเลยเหรอ คืออาจจะคือมันมีอันนึงที่ตอนที่เราเรียน Run Faster 4อะค่ะ เพื่อนๆสามารถไปดูที่ใน Facebook ได้นะ โอ้อาจารย์ให้คำมั่นดีมาก จะไม่หยุดจนกว่าจะตาย <laughs> โอ้โหสุดยอดนะคะ สุดยอดนะคะ เคยมีครั้งหนึ่ง Art ก็เคยแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเป็นนักรบสปาร์ตาเนี่ย แล้วเขาต้องเป็นอาสาสมัครที่จะต้องไปสู้รบนะคะ เราก็ขอเป็น1ใน300นะคะ ให้ธนูปัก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 ไปเลยนะคะ ก็คือเราดีกว่าหนีอะค่ะ ก็คือสู้ให้มันรู้แพ้รู้ชนะกันไปเลย ประมาณนี้ค่ะ โอ้โหรบกับเปอร์เซียสมัยก่อนก็น่าดูเหมือนกันเนาะ300 ต่อไหลเป็นแสนหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ แล้วเวลาที่เราดู Run Faster 4 เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ให้ลองย้อนดูใน Facebook ของ Life Uni นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามีน้องบางท่านบอกว่าจะให้รู้สึกได้ยังไงอะคะอย่างที่เวลาที่มะนาวใส่ปากหรือเราจะมี feeling แบบไหน อาจารย์ก็ยกตัวอย่างเลยนะคะว่าให้ยกตัวอย่างว่าให้ลองคิดดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณมีเงิน1ล้านนะคะ feeling ให้มันใช้ feeling แบบเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณมีเงิน5ล้านนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณมีเงิน10ล้าน20ล้าน คือ feeling มันต้องมานะคะ ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนเราที่ว่าเอ๊ะจะใช้ feeling กับมะนาวได้ยังไงนะคะ หรืออีกอันนึงนะคะ ดีมากๆเลย เพื่อนๆแต่ละท่านนะคะ ก็ถามนะคะ อาจารย์บอกว่าผมจะหยุดเมื่อผมตายเท่านั้นนะคะ คือบางทีอาจารย์เขาก็เขียนเตือนตัวเองอะค่ะ เหมือนบางทีเราจะได้ยินคำพูดอันนึงว่างานไม่เสร็จไม่หยุดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เราก็อาจจะต้องมีคำปฏิญาณของตัวเองด้วยนะ เพื่อเตือนตัวเรานะคะ เขียนตัวโตๆเพื่อเตือนตัวเราและสิ่งนั้นน่ะจะเป็นแรงผลักดันให้เราเนี่ยไปต่อได้นะคะ แบบนี้ แล้วต่อมาค่ะว่าบางครั้งอะค่ะ สมมติว่า บางทีอะค่ะก็จะมีคำถามหลายอัน อาจารย์บอกว่าทำให้มันง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้มันง่ายแล้วก็ให้มันเร็วนะคะ do it quickly นะคะ แล้วต่อมาค่ะก็จะมีน้องคนนึงถาม อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า Art ไม่ได้ถาม เหมือนลืมไปแล้วนะคะว่า เอ๊ะ เวลาบางทีเราก็ไม่ได้กลัวมากอะเราก็รู้สึกเหมือนแบบไม่มี energy ที่จะขับเคลื่อนเท่าไหร่ ที่ว่าอาจารย์บอกว่าเอาสิงโตไว้ข้างหลังอะค่ะ ก็มีน้องท่านหนึ่งนะคะ ถามว่าแล้วเราจะรู้สึกได้ยังไงว่าเรากลัวนะคะ อาจารย์บอกว่าคุณต้อง feeling จริง ๆ ว่าสิงโตอยู่ข้างหลังจริง ๆนะคะ เพราะว่า Art ก็มาคิดอีกทีนะว่าอ๋อบางทีเราไม่ได้กลัวมาก เพราะเราคิดว่าสิงโตอยู่ข้างหลัง แต่มันเป็นแค่รูปภาพอะค่ะ เขาเป็นแค่รูปภาพ แต่ถ้าเราคิดว่า เฮ้ย อยู่ข้างหลังอะมันอยู่ข้างหลังแล้วอะเดิมพันชีวิตอะมันหมายถึงชีวิตแล้วอะค่ะ ยังไงเราก็ทำเต็มที่เต็มพิกัดอะเหมือนที่เขาบอกว่าคนเราเวลาสมมติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วเหมือน energy มาแบบนั้นนะคะหรือพลังงานมา เพราะว่ามันถึงที่สุดของที่สุดแล้ว อาจารย์ก็ให้คำนิยามนะ แล้วก็ขออนุญาตน้องแป้งล่ามน่ารักมากเลยนะคะ ก็คือแปลว่าจนขี้หดตดหายอะค่ะ คือต้องกลัวขนาดนั้นอะจนขี้หดตดหาย คุณถึงจะทำแบบ energy ถึงจะมาจริงๆอะแบบเนี้ยค่ะ และนั่นแหละค่ะว่าอย่างแรกอะค่ะ คุณต้องตัดสินใจก่อน ตัดสินใจที่จะทำแล้วก็ อย่างที่บอกไปอะว่าคุณรู้สึกได้ไหมว่ามันจ่ออยู่ข้างหลังคุณแล้วจริง ๆนะคะ แบบนี้เป็นต้นแล้วคำคำหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าเอ๊ะฉันไม่ชอบอะฉันไม่ชอบไม่อยากทำเลย ฉันไม่ชอบ ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่ถนัด หรืออะไรต่างๆ ตัดทิ้งออกไปเลย เพราะว่าถ้ามันถึงที่สุดอะค่ะ คือมันต้องทำไม่ว่าชอบไม่ชอบ แต่ว่าถ้ามันมีคุณค่าหรือว่าเขามีความสำคัญที่เราจะต้องทำมันก็ต้องทำอยู่ดีนะคะ ประมาณนี้เป็นต้น energy ถึงจะมา เพราะฉะนั้นต้องหาใครเตะก้น <laughs> หรือที่บอกว่าคุณต้องให้พันธสัญญา commitment กับตัวเองจริง ๆนะคะ มันถึงจะสำเร็จนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต้องและที่สำคัญนะคะว่าเราจะขจัดความกลัวได้ยังไงฝึกการพูดว่า yes หรือฝึกการพูดว่าได้เลยได้ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะถ้าเราบอกว่าเอ้ยไม่ไม่จิตใต้สำนึกก็จะ memory ไปตลอดว่าอะไรก็ไม่ไม่ไม่นะคะ แต่ถ้าเราบอก yes yes ทุกอย่างอะค่ะ เมื่อเราคิดมันก็จะมาจริง ๆนะคะ และกระบวนการในการที่เราจะทำได้ไม่ได้เนี่ย เมื่อเราตอบ yes ไปแล้วอะค่ะ เขาจะปรับกระบวนการ คือตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ หรือจิตใต้สำนึกก็จะปรับกระบวนการให้เราทำสิ่งนั้นได้ หาวิธีได้ เพราะว่าอาจารย์วาสก็บอกเนาะว่าผมไม่มีขีดจำกัด เพราะฉะนั้นพวกคุณก็ไม่มีขีดจำกัดเหมือนกันนะคะ แล้วอย่างที่บอกอะค่ะว่า Run Faster 4 ได้อะไรนะคะ ก็ได้ว่าอย่างสมมติว่า owner script อะค่ะก็ เมื่อเช้านะคะก็ถามอาจารย์นะคะพอดีอาจารย์ขอคนที่พูดภาษาอังกฤษ คือตอนแรกก็ เอ๊ะ เราจะพูดอาจารย์จะรู้เรื่องไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่ามีน้องท่านหนึ่งพูดไปแล้วนะคะ แล้วต่อมาก็คือ Art ก็ลองถามอาจารย์ดูเฮ้ยปรากฏว่าอยู่ดีๆเฮ้ยพูดโดยอัตโนมัติ automatic มากขึ้นนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเราฝึกพูดจากกลุ่ม 21 วันด้วยนะคะรอบหลังๆนี่ Art พูด บทต่างๆเลยนะคะวันนี้ก็เมื่อวานวันที่ 17 ละเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้ก็ไปอัดวันที่ 18 การที่เราทำซ้ำมากขึ้นมันกลายเป็น automatic ได้จริงๆค่ะอันนี้คือ Art ทดลองกับตัวเองเลยนะคะประมาณนี้เลยและอย่างที่บอกไปค่ะว่าทำซ้ำทำซ้ำจนเกิดความเชี่ยวชาญและ Owner Script เนี่ยค่ะอย่างที่ Art ถามนะว่าอย่างที่บอกไปอะค่ะว่า Art ก็มีความรู้สึกว่า เหมือนว่าแบ่งปันดีกว่าเนาะก็คือพอ Art ทำตอนเช้าอะค่ะ Art ก็ทำใน Excel เลยนะคะว่าเอ๊ะวันเนี้ยเราจะทำเรื่องเนี้ยเราตอบคำถามของอาจารย์เลย10ข้อตอบว่ายังไงคือตอบแล้วเอ้ย ไอเดียมันมาเรื่อยๆเราก็เอ๊ะทำไมเราจะต้องตอบครั้งเดียวล่ะเราตอบทุกวันเลยได้ไหมได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยโอ้ยดีมากเลยอาจารย์ก็บอก awesome นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำอะค่ะการที่ทำก็คือเหมือนเรากระตุ้นจิตใต้สำนึกขึ้นมาค่ะว่ามันจะมีข้อคำถามที่ว่าเรามาเพื่ออะไรอะคือในโลกนี้เรามาเพื่อที่จะทำอะไรคือคำถามคำตอบของเราก็คือเราอยากให้ตัวเรามั่งคั่งทุกคนมั่งคั่งทุกคนมีความสุขมันก็คือเหมือนเรามาทำงานรับใช้อะค่ะเราไม่รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนแต่เรารู้ว่าเฮ้ยเราน่าจะมีประโยชน์ให้โลกน่าจะมีประโยชน์ให้ผู้คนแบบนี้ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะก็คือว่า บางครั้งอะค่ะไอสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบเป็นบางประโยคอย่างเช่นที่อาจารย์บอกอะอย่างที่อาจารย์บอกว่าคุณต้องเลือกงานที่มันเป็น value แล้วกำหนดเวลาลงไป คำว่า value นี่แหละของงาน คือมันกลายเป็นว่าปลดล็อกบางอย่างโป๊ะออกไปเลยอะค่ะแล้ว energy มาเรื่อยๆเพราะว่าราตรีนี้ก็อีกยาวไกลเพราะว่า Art ต้อง <laughs> น่าจะต้องเขียนงานเป็นอีกเล่มหนึ่งนะคะโต้รุ่งไปเลยนะคะไม่เสร็จไม่หลับพูดอย่างนี้เลยพลังงานว่าปกติมา energy มาเยอะอยู่แล้วนะพอเราได้ถามคำถามที่มันใช่คำถามที่เราต้องการคำตอบแค่บางคำตอบที่มันแบบ มันเหมือนเราก็รู้อะแต่พออาจารย์ตอบมันเหมือนว่าทั้งหมดมันเคลียร์เฮ้ยเราแบบเฮ้ยน่าอัศจรรย์มากนะคะอาจจะเป็นเนื่องจากว่าอาจารย์อะมีพลังงานเยอะพอมันปลดออกมาปลดล็อกเหมือนกระชากออกมาเลยอะค่ะก็เลยอยากบอกเพื่อนๆนะว่าเวลาอะไรก็ตามอะค่ะที่เราเอ๊ะหรือเป็นคำที่มีพลังหรือบางทีอะค่ะอาจจะเป็นเรื่องของราวของจักรวาลหรืออะไรต่างๆที่เขามี keyword บางอย่างให้เราอะค่ะเราลองสังเกตนะคะจริงๆอยู่รอบๆตัวเราบางทีอาจจะส่งผ่านมาที่อาจารย์วาสมาบอกเราหรือบางคำถามนะคะก็อาจจะมีการบอกหรือว่าอยู่ตามป้ายต่างๆก็ได้นะคะบางที Art ก็ลองสังเกตนะคะเพื่อนๆเชื่อไหมคะพอลอตเตอรี่ออกอะค่ะแต่ว่า Art ก็ถูกนะ <laughs> ถูกเลข83ด้วยนะคะ17ด้วย <laughs> ประมาณนั้นนะคะปรากฏว่ามาดูพอดีจัดกระเป๋าเงินนะคะแล้ว Art เอาฮูอะค่ะจริงๆจะต้องส่งให้คุณพ่อคุณแม่เนาะเพราะว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าปีชงนะคะเปิดออกมาปุ๊บอ้าว เฮ้ยมีเลขอยู่ในนั้น 3 <laughs> เชื่อไหมพอเราแบบมันคือเป็นเรื่องราวที่เอ๊ะบังเอิญปกติเราก็ไม่เคยดูนะ แล้วพอดูอ้าวทำไมบังเอิญตรงกันประมาณนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็เลยอยากบอกเพื่อนๆค่ะว่าหนึ่งเวลาที่เราทำ owner script อะค่ะ ก็คือทำในลักษณะที่ เป็นเรื่องราวของตัวเรานะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงนะคะ ก็สามารถที่จะไปลง Run Faster 5 ได้นะคะ เพราะว่าอาจารย์น่าจะมีสอนอีกนะคะ แล้วต่อมาค่ะ เมื่อเราทำ owner script อะค่ะ ก็คืออย่างที่บอกไปก่อนนอนเราแต่งก่อนแต่งประโยคของเรานะคะ ก่อนนอนก็อ่านค่ะ อ่านเสร็จนะคะ พอเหมือนเราเซตตัวเองค่ะ เซตตัวเอง owner script ก็คือการที่เราเขียนสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราอยากได้ แต่ไม่ได้เขียนว่าเฮ้ยเราอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้มันเป็นคำ ต้องให้ปกติเราบอกว่าคำมันจะต้องเป็นปัจจุบัน แต่คราวนี้อาจารย์บอกคำให้มันเป็นอดีตไปเลยนะคะ เหมือนว่าเสมือนว่าเราได้มาแล้ว 2-3 ปีนะคะ แต่งให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกมี feeling มากขึ้นกับสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปพอตื่นขึ้นมาค่ะ เหมือนก่อนนอนเซตไปแล้วนะคะ set owner script ไปแล้ว แล้วพอตื่นขึ้นมาก็ บอกขอบคุณ108 ครั้งนะคะ แล้วก็อาจจะ please forgive me หรือขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออีก108 ครั้ง หรืออาจจะเป็นศาสตร์โฮโอโปโน ถ้าเพื่อนๆยังมีเวลานะคะ ก็สามารถที่จะบอกฉันรักเธอฉันขอโทษโปรดให้อภัยฉันขอบคุณขอบคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ทำซ้ำทำซ้ำนะคะ อาจารย์บอกว่าคำว่า please forgive me เนี่ยบางทีบางคนอาจจะน้ำตาไหลเลยก็ได้นะคะ สุดท้ายก็คืออย่างที่บอกว่า 1 ทำซ้ำให้เชี่ยวชาญนะคะ มี commitment เซตเวลา แล้วก็เลือกงานที่มีคุณค่าไม่ว่างานนั้นจะเยอะแค่ไหนนะคะ เลือกงานที่มีคุณค่าจัดลำดับนะคะ แล้วก็เซตเวลานะคะ คือไม่เสร็จไม่หลับ แล้วก็พยายามทำนะคะ เซตว่าเฮ้ยต้องทำภายในเวลาเท่านี้นะคะ เหมือนแบบที่ Art เวลาที่กลุ่ม 21 วันนะคะ มันมีบางวันนะคะที่ Art เซตเวลาเลยว่าเฮ้ยทำภายในครึ่งชั่วโมง ทั้งอัดเสียงภาษาไทยอัดเสียงภาษาอังกฤษ แล้วก็เขาเรียกว่าบทพูดแบบฝึกหัดอะค่ะ ประมาณนั้นเลยก็เสร็จภายในครึ่งชั่วโมงก็มีนะคะ อันนั้นก็เราเหมือนว่าเราอะเซตเวลาไว้นะคะ แต่คราวนี้พอเราไปทำนู่นทำนี่เวลามันก็ล่วงเลยไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ CM ค่ะ CM ก็คือใช้สติ <laughs> ในการทำ อะไรทุกๆอย่างนะคะ เพราะว่าการที่เรามีสติเนี่ยมันจะจำได้ แต่ถ้าเราไม่มีสติอะค่ะ สมมตินะคะ อย่างเช่นเราแบบอาจจะแบบว่าง่วงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะพูดอะไรออกไปนะคะ แต่พอเพื่อนมาถามอีกที เฮ้ย เอ้ย เราพูดเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นภาพอะไรบางอย่างไหม แต่ถ้าเรามีสติก็ไม่ได้บอกว่าให้มีสติตลอดเวลานะคะ แต่ถ้าเราสามารถทำได้เซตตัวเองก่อนแล้วงานมันจะเสร็จนะคะ แล้วก็มันก็จะ success นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะก็คือ gratitude ก็คือการขอบคุณเนาะ ขอบคุณเนี่ยเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าการที่เราขอบคุณอะไรมันเป็นเหมือนมันตรานะคะ มันตราที่ให้เราแบบ เหมือนขยายสิ่งนั้นให้มีมากขึ้น อย่างเช่นสมมติว่าเรามีอาหารนะคะ เราขอบคุณอาหารที่ทำให้เราอิ่ม อาหารนั้นก็จะเพิ่มพูนขึ้น หรือเราขอบคุณเพื่อนๆ สังเกตนะคะ เราขอบคุณเพื่อนๆกัลยาณมิตร ขอบคุณลูกค้า ลูกค้าก็เข้ามากัลยาณมิตรก็เข้ามา เห็นไหมคะว่าอันนี้ก็คือลักษณะของการที่เราใส่ใจ หรือการที่เรารู้ถึงคุณค่าของสิ่งนั้นๆ ของคนนั้นๆ ของเหตุการณ์นั้นๆ หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่เคยเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดี ขอบคุณไปเลยแล้ว reframe หาข้อสรุปใหม่นะคะ หาข้อสรุปใหม่ที่ดี เหตุการณ์นั้นๆก็จะปรับไปในแนวที่ดีขึ้น เช่นนี้เป็นต้นค่ะ แล้วต่อมานะคะก็คือไม่มีอะไรแล้วนะคะ และอาจารย์บอกว่า ให้ลองไปดูคำที่มีพลังนะคะ พลังของภาษาของคนที่ชื่อเนวิล กูดดราร์กนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเขาเรียกว่าน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่อาจารย์ก็ศึกษาของคนเนี้ยนะคะเนวิล กูดดราร์กนะคะประมาณนี้ค่ะ เพื่อเอามาแต่งสคริปต์ได้นะคะ หรือใน YouTube หรืออะไรที่เป็นคำดีๆอะค่ะ ให้แต่งเป็นสคริปต์ก็ได้นะคะ แบบนี้เป็นต้น เพราะว่าคำที่ดีมีพลังแล้วก็ไม่ให้ใช้คำที่เป็นลบอะค่ะคำที่เป็นลบเนี่ยเอาออกจากสคริปต์ไปเลยนะคะ เพราะว่าบางทีจิตใต้สำนึกฟังอะค่ะ เหมือนอย่างที่ Art บอกไปเนาะว่าเวลาตอนเด็กๆอะค่ะ เราทำข้อสอบอะเราจะบอกว่าทำข้อง่ายก่อนง่ายเลือกทำที่ง่ายก่อนง่ายก่อน ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยพอเรามีอารมณ์เท่า ตอนที่เราสอบอะค่ะ เหมือนอาจจะมีอารมณ์แบบความเครียดประมาณนั้นนะคะปรากฏว่าเราไปดึงเหตุการณ์นั้นเข้ามาเหมือนเกิดที่นึงเหมือนควอนตัมอะค่ะ เกิดตอนเด็กมาเจอตอนโต <laughs> แบบนั้นเป็นต้น แต่พอเราโอ้ใช่ใช่มันเกิดเหตุการณ์นั้นเราสามารถปรับได้ เฮ้ยไม่จำเป็นจะต้องทำง่ายก่อนนะคะ เพราะง่ายอาจจะไม่ได้เร่งนะคะ ให้ทำสิ่งที่สำคัญหรือจะต้องใช้ที่ว่ามันมีเอฟเฟกต์เรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วใช้เวลากำกับไปแบบนี้เป็นต้นค่ะแล้วที่สำคัญก็คือทุกอย่างอะค่ะจะสำเร็จได้ก็ต้องขยันค่ะ แล้วที่สำคัญก็ตื่นเช้าค่ะ ตื่นเช้าแล้วเซตตัวเองนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วทำสิ่งต่างๆ อย่างที่บอกอะค่ะว่าเมื่อเราเซตแล้วมันก็จะเป็นไปตามภาพที่เราเห็นหรือจินตนาการนะคะ อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับว่า เขาเรียกว่าจินตนาการหรือ create your future ก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองไปปรับใช้นะคะ Art ก็แชร์ประสบการณ์ประมาณนี้ค่ะ แล้วเจอกันใน Run Faster 5 นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะอย่าฝากเพื่อนๆคลิกไลค์หรือ Subscribe ที่นี่ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้ววันหลังจะมาแชร์ประสบการณ์ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ